สวัสดีชาว TSX ที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงการอัปเดต patch ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 รอบนี้เหยาๆเนี่ยมีเข้ามาให้เราแบบ เล่นกันเยอะมาก เรามาเริ่มกันที่อัปเดตเรื่องแรกกันดีกว่า เรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าขุนพล เข้ามาใหม่ นางมีชื่อว่าจูเก๋อกั่วเป็นขุนพลธาตุดินด้วยนะ ซึ่งน่าจะได้เห็นกันแล้วล่ะว่าหน้าตาของน้องเนี่ยเป็นยังไง ทีนี้ช่องทางการที่เราจะได้เขามาเนี่ยเหยาบอกว่ามันจะมีอยู่2ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือจากตู้สุ่มกาชาสุขสันต์ แน่นอนว่าศูนย์รวมของการสุ่มกาชามันก็จะอยู่ที่นี่ ทีนี้ทั้งใช้ทองแล้วก็ใบสุ่มน่าจะมีน้องอยู่ในนี้เลย นี่ไงตัวแรกเลยทุกคน อันนี้แบบใช้ทองนะ แล้วก็แบบสุ่มเหรียญก็มี โอกาสจะได้ เฮ้ย สูงอยู่นะ เปอร์เซ็นต์เนี่ย 0.9 เลย สูงกว่าตังไปอีกอะ ทุกคน ผมว่าน่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูว่ามีโอกาสที่จะได้มากน้อยแค่ไหน อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูเลยแล้วกัน ปั๊บ ดูซิว่าจะได้ไหม น้องจูเก๋อกั่ว ตึ๊ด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  ดูเหมือนกับว่ามันไม่มีสีดำเลยนะ เฮ้ย มีไหม ไม่มีทุกคน ไม่มีจูเก๋อกั่ว จูเก๋อกั่วอยู่ไหน โอ้ my god ไม่มี แล้วก็อย่างที่ช่องทางที่2ที่เราจะเจอน้องจูเก๋อกั่วเนี่ยก็คือ เตาหลอมทองคำ มันมีทั้ง ม้วน สร้อยแล้วก็ดาวอยู่ในนั้น เราลองไปดูกันหน่อยไหมว่าโอกาสที่จะได้เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน ผมมี ที่ รีเตาทองอยู่ประมาณ16อัน แล้วก็มีสแปร์ไว้อีก เอาเหล็กเนี้ยก็คือจะเอาเหล็กหยกเนี่ยไปทำการแลกมา การแลกเหล็กหยกเนี่ยเราได้จาก การที่เราย่อยยุทธภัณฑ์เทพ แนะนำว่า ยุทธภัณฑ์เทพที่ได้มาเนี่ยอย่ากดทิ้งนะ เอามาย่อยแล้วเราก็จะได้เหล็กหยก จากนั้นก็เอามาแลกเนี่ยที่รีเตาทอง ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 42 อัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองรีดูสัก หน่อยๆดูแล้วกันว่ามีโอกาสที่จะเจอไหม ปั๊บ ยังไม่มีนะ แสดงว่าถ้าน้องมาเนี่ยน้องจะต้องอยู่มุมขวาแน่นอนเลย เพราะส่วนมากถ้าเป็นขุนพลที่ แร่ๆจะต้องอยู่ทางขวา มาเฉียว ยังไม่เจอนะ กลัวหวย กลัวหวยคือยังไง หมายถึงว่าไม่เล่นหวยอย่างนี้เหรอ ชื่อแปลกๆ กวนสัว ดูดิ มีไหม ยังไม่เจอนะมวน เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าม้วนเนี่ยมันอาจจะหายากนิดนึงแต่ถ้าใครเก็บใบสุ่มขุนพลไว้เยอะๆนะ มันก็จะมีการันตีให้อยู่ ภาพนาโอะ ภาพเสี่ยวเฉียว แต่ตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะกดขุนตัวอื่นได้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวแต้มไม่พอ ยังไม่เจอนะ ภาพเหยียนไปหู แฮหัวตุ้น ยังไม่เจอทุกคน เกาชุน นี่เสี่ยวเฉียวนี่เจอเยอะแฮะ แต่ตอนที่เราอยากจะได้เนี่ยไม่ค่อยจะมา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันภาพซูมาอี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขุนพลธาตุดินที่ น่าใช้เหมือนกัน แต่ถ้าให้เลือกผมเลือกจูเก๋อดีกว่า เมืองตาภาพจิวยี่ ภาพขงเบ้ง ยังไม่เจอนะทุกคน หยางฟู่ เนี่ยอันนี้ถือว่าทดสอบให้ดูแล้วกันว่าโอกาสที่มันจะเจอเนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควร2ช่องทางนะก็คือสุ่มในตู้กาชาแล้วก็ในเตาหลอมทองคำอัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนกาชาอันนี้ถ้าเราใช้ตำลึงหรือว่าบัตรสุ่มขุนพลครบ50ครั้งก็คือสุ่มในตู้สุ่มกาชานั่นแหละ แล้วเราก็จะ มีโอกาสได้ม้วนจูเก๋อแบบการันตีเลย นี่สุ่มครบแจกเอาไปเลยเมื่อกี้ผมสุ่มไป10ใบ มันก็นับให้10 10 10 10ม้วน <laughs> พูดติดติดขัดๆแล้วมันก็จะได้เนี่ยถ้าครบ50กิจกรรมเหมือนเย่าเล่าปีเลย แล้วก็ถ้าเกิด เนี่ยมันยังมีอีก สนับสนุนอาวุธ กาชาอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราใช้ตำลึงหรือว่าบัตรสุ่มอาวุธก็มีโอกาสที่จะได้ อาวุธแบบการันตีเช่นกัน เนี่ยเหมือนของเย่าเล่าปีไม่มีผิดกิจกรรมเหมือนกันเดะใครที่เก็บ <laughs> ใบกาชาไว้โคตรได้เปรียบเลยผมไม่น่าเอาไปสุ่มหาเย่าเล่าปีเลยทุกคนน่าจะเก็บเอาไว้ แบบกิจกรรมไม่คิดว่ามันจะมาติดๆกันอย่างนี้แล้ว skill อาวุธของน้องจูเก๋อเนี่ยก็คือ โผล่ขึ้นมาจะกาง ครอบให้เลยโดยอัตโนมัติเป็น passive skill แต่ว่าอยู่ได้กี่ turn นะ1 turn หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะว่าตอนที่เล่นไต้หวันเนี่ยผมบวกอาวุธน้องไปได้ไม่เยอะค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลย อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดน้องจูเก๋อแล้วก็สัตว์ขี่ใหม่อันนี้ลองไปสุ่มกันดูนะ เห็นมีคนในกิลด์ผมเนี่ยสุ่มได้แล้วน้องตัวเนี้ย น่ารักมากกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมแข่งเรือมังกร ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้ลองเลื่อนมาดูด้านล่างนะเขามีภาพการแข่งขันไว้อยู่ซึ่งถ้าเป็น ผู้เล่นสมัย ก่อน ก็น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีว่ากิจกรรมเนี้ยมันเป็นยังไง มันก็จะเป็นเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างแล้วก็ให้เรามาแข่งเรือหางยาวกันในกิจกรรมค่อนข้างสนุกมากนะ แต่ว่าเห็นตอนนี้บ่นกันหน้าโลกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะ ใช้เวลารวบรวมเนี่ยนานการเข้ากิจกรรมก็มาที่หยกมังกรเขียวแล้วก็ไปที่เนี่ยไหว้บ๊ะจ่างเราลองไปดูหน่อยแล้วกันว่า ภายในเนี่ยมันจะเป็นยังไงผมนึกว่าคนจะเยอะกว่านี้สิจากนั้นเราก็มาคุยกับปาโตเย่าทองแล้วก็ลงชื่อเข้าร่วม แล้วระบบก็จะจับสุ่ม จากนั้นเราก็จะได้แข่งเรือหางยาวแต่ผมลืมวิธีแข่งแล้วนะ จึ๊บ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 ปูดจึ๊บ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 เนี่ยเราต้องกดที่มุมขวาล่างค้างไว้นะแล้วก็ปล่อยจึ๊บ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  อุ้ย แซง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 เฮ้ยแซงแซงแซงเฮ้ยเฮ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วจะถึงเส้นชัยแล้ว โอ้โหกิจกรรมบอกว่าถ้าเกิดเราแข่งชนะเราก็จะได้รับ20คะแนนแต่ถ้าเราแพ้เราจะได้แค่5คะแนน และการแข่งหากว่าเราแพ้ครบ5ครั้งแล้ว ก็จะไม่สามารถที่จะลงแข่งต่อไปได้ นี่อันนี้ลองมาอ่านรายละเอียดกันดูนะอัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของภารกิจการออกล่า การออกล่าคือไงคือแค่เราเอาตัวเองเนี่ยไปฟาร์มม่อนที่มีเลเวล60ขึ้นไปก็จะได้รับบ๊ะจ่างหวานกับว่านน้ำชางผู้ไอ้เจ้าสองอย่างเนี้ยมันคืออะไรเราก็คลิกดูที่ด้านบนตรงเนี้ย บอกเลยว่าของรางวัลดีมากว่านน้ำชางผู้ก็คือตัวเนี้ยมีโอกาส drop จากม่อน แล้วก็จะมี บ๊ะจ่างหวานตัวนั้นมันน่าจะเป็นพวกเพิ่ม HP กับ SP ต้องลองไปอันนี้ไปฟาร์มดู ทีนี้มันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วเราจะฟาร์ม map ข้างนอกหรือว่าฟาร์มใน dungeon ต่างมิติดีถ้าให้ผมเลือกนะ ผมคงเลือกฟาร์มใน dungeon ต่างมิติดีกว่าเพราะว่า มันมีโอกาสที่จะ คือ ได้ทีหนึ่งน่ะ5ชิ้น ตอนที่เราจำได้ไหมกิจกรรมแรกที่เราเล่นกันน่ะแล้วมันแบบ drop มีคนทดสอบไว้ช่องไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ช่องฮาราจูกุเลยว่าที่เขาทดสอบว่าถ้าเกิดเราโดดแปะ เรามีโอกาสที่จะได้ของเยอะกว่า แล้วการเอาตัวเข้ามาฟาร์มใน dungeon ต่างมิติ มันก็จะทำให้ตัวเราแล้วก็ขุนพลอีก4คนนะเวลา drop ของทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ประมาณ5ชิ้นต่อรอบ เราลองดูก็ได้นะว่า มันจะใช้ได้กับกิจกรรมนี้ไหม ลองดู จึ๊บ นี่เดี๋ยวเราลองดูนะว่าการ drop item มันจะได้ อย่างที่คิดไว้ไหม มันต้อง drop กับมอนเลเวล60อย่าลืมปรับทางด้านขวามือด้วยนะ ว่ามอนเลเวล60เนี่ยอันนี้70มันโอกาสที่จะได้ก็มี รอดู อันนี้เป็นถุงกิจกรรมที่ไปแข่งเรือหางยาวเมื่อกี้ อยากให้ทุกคนเข้าไปลองแข่งนะเพราะว่า มันได้ของดีช่วงกิจกรรมที่มาครั้งแรกนะอยากให้ไปแต่ถ้าปีหน้ามันมีวนมาอีกก็อาจจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยเพราะมันก็จะเป็นของเดิมๆซึ่งอาจจะไม่ได้จำเป็นแล้วใน patch ปีหน้า <laughs> ที่มันมีเข้ามาอีกก็คือน่าจะเป็นเซตการ์ดกิจกรรมหรือเปล่าอันนี้ ต้องดูก่อนว่าเซตการ์ดไอ้ไหว้บ้าจ่างเนี่ยมันมีไหม ยังไม่ drop นะ นี่เรามาดูที่เซตการ์ด อ๋อนี่ไง เฮ้ยอันนี้คือดีมากนะ ไปแลกเซตการ์ดกัน เซตการ์ดมันจะใช้ ว่านน้ำช้างผู้ในการแลก นี่ผมตีมายังไม่ drop นะ หรือว่าเราต้องไปป่าข้างนอกมันน่าจะ drop ได้ดีกว่าไหม นี่ว่านน้ำช้างผู้ นี่การ์ด เริ่มแรกอยากให้ทุกคนแลกการ์ดก่อน เพราะการ์ดกิจกรรมมันเป็นอะไรที่บวกค่อนข้างเยอะ ยังไม่ drop นะว่านน้ำช้างผู้เอานั่นไงมาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ได้แล้วนะได้มา2ต้น แสดงว่า มาเก็บใน dungeon ต่างมิติน่าจะดีกว่าทุกคน เพราะถ้าเกิดขุนพลเรามัน drop พร้อมกันทั้ง4ตัวรวมตัวเราด้วยเราได้5ต้นนะ ลองดูลองดูกิจกรรมต่อมา ก็จะเป็นเรื่องของ login สะสม login สะสมคือไงก็เหมือนกิจกรรมที่แล้วอะแค่เรามาที่สวัสดิการแล้วก็เลือก สะสม login ผมชอบมากเลยอะไรที่มันแบบเป็นฟรีๆเนี่ย ดูดิแล้วเราก็จะได้ม้วนสุ่มขุนพลด้วย เราอาจจะลงทุนเพิ่มอีกนิดนึงนะถ้าใครอยากจะได้จูเก๋อกั่วเนี่ยมันได้ม้วนสุ่มขุนพลน่าจะ2รอบแถมมีม้วนสุ่มอาวุธให้อีก การันตีไปเลย10ใบ อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ อันเนี้ย เติมเงินพวกเติมเงินละอันนี้ลองไปอ่านรายละเอียดดูนะ มันก็จะมีเติมครบ300 600อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็มีเนี่ยมี2ทอด อ๋อแสดงว่าถ้าเติมเนี่ยมันจะได้2เด้งนะทุกคน ลองไปอ่านรายละเอียดดูแล้วก็มีกิจกรรมใช้จ่ายหลังจากคุณเติมเงินแล้วคุณก็ต้องเอาทองที่เติมเนี่ยมาใช้จ่ายเขาก็มีของรางวัลให้เช่นกันว่าใช้เท่านี้ได้อันนี้ใช้เท่านี้ได้เท่านี้รวมไปถึงกิจกรรม Battle Pass อันนี้ถ้าเกิดใครไม่ได้เติมตัว Battle Pass ก็ไม่ต้องไปสนใจนะเขามีการเพิ่มของรางวัลไม่ใช่ของรางวัลแต้มเป็น2เท่า Battle Pass มันจะอยู่ตรงหัวของเราเนี่ยตรงนี้บัตรผ่าน เนี่ยถ้าใครมีการ เติมแพ็คนี้ แต้มด้านบนเนี่ยมันจะได้คูณ2โอกาสที่คุณจะได้ของก็จะเร็วขึ้นอัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสินค้าใหม่ใน เว็บ Astronize อันนี้ก็ลองไปคลิกกันดู มันเหมือนชุดเซเลอร์มูนเลยทุกคนมีคาถาแสงจันทร์ <laughs> แต่ว่าจริงๆ <laughs> ถ้าทำทรงผมเท่ๆกว่านี้น่าจะดีนะเราก็มี สินค้าใน Item Mall รวมไปถึงร้านค้า TSX เดี๋ยวนี้เรามัดรวมเลยกันเราไปที่ อันเนี้ย ไอ ร้านค้า ดูว่ามันมีของอะไรบ้าง รอบนี้ของน่าจะดีไหม ปึ๊บนี่ไง โอ้โหถุงสุ่มอาวุธพิเศษ เฮ้ยอย่า มันน่าจะมีถุงสุ่มอะไรนะ ไอ้ม้วนขุนพลเนาะอันนี้ขอเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วกันถ้าเกิดวันนั้นมันไม่ได้จริงๆนะใบสุ่มอาวุธ ก็ลองมาสุ่มอันเนี้ยผมคิดว่าโอกาสที่จะได้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แล้วก็จะมีพวกร้านค้าเหรียญ TSX มีเหมือนกัน การจะได้1เหรียญเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันยากแค่ไหน นี่มันให้เก็บตั้งเป็น100 200กันเลยทีเดียว <laughs> กว่าจะได้1อัน นี่เราเก็บไปอีกเท่าไหร่เนี่ยโคตรเค็มเลย อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของร้านค้าจำกัดเวลาน่าจะโชว์อยู่ด้านบนตรงเนี้ย โผล่มาก็ 1,500 ทองเลยผมเห็นแล้วผมก็ตกใจ คือมันไม่มี <laughs> ขนาดจะใช้ แบบจะเอาไปสุ่มอะไรแต่ละทีเนี่ยยังคิดแล้วคิดอีกอัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ มีการเพิ่ม ปรับเรทการ drop พวกซาลาเปาเนื้อนะมันจะ drop ตั้งแต่มอนตั้งแต่เลเวล61ไปจนถึง150แล้วก็น่องไก่เกรด A มอนเลเวล151ขึ้นไปแสดงว่าตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ไปจุติหนึ่งนะแล้วเลเวลเฉลี่ยเกิน 51 คุณมีโอกาสที่จะได้น่องไก่ เกรด A อุ้ย งั้นผมก็เป็นพวกที่อยู่ในจำพวกนี้นะเพราะยังไม่ได้ไปจุติ อัปเดตเรื่องต่อมาก็คือเขาจะโละของรางวัลจากกิจกรรมออกกิจกรรมเก่าออกทั้งหมดรวมไปถึงดันเจียนคลั่งหลักฐานแห่งวิญญาณจะถูกลบในวันที่ 26 มิถุนาเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่แลกก็ไปแลกซะแล้วก็รีบลงให้มันครบนะในส่วนของ ดันคลั่ง อย่างวันนี้ผมก็จะลงด่าน 6 แล้วก็ด่าน 7 เหมือนกัน ค่อนข้างเป็นอะไรที่ยากพอสมควรโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย